One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมลี่เธอห่างมาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ สองถึงสาม วันประมาณสี่แล้วจากพี่น้องค่ะ ปวดเส้นปวดเอ็นบ่เป็นตะอยู่ก็เลยบ่มี feel เป็นโอ้ย
จาน
อุ้ย กินกันก็เลยบ่มี feel แบบว่าแบบ ถ่ายคลิปแบบพี่น้องมันมันแบบมันสิฝืนจากของมันสิบ่ม่วนบ่หยังนะพี่น้อง ก็เลยไปนวดมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องคลายเส้นแล้วพี่น้องคุณหมอวีวีไปนวดให้ทั้งไปฉีดยาคลายเส้นทั้งกินยาคลายเส้นแล้วก็เทิงกันคุณหมอวีวีมานวดให้นะเจ้าค่ะ ไข้แน่ขึ้นแล้วก็เลยออกจากนอกบ้านหน่อยนะวันนี้น่ะ มาหามารับลมบรรยากาศข้างนอกมาหาเพื่อนๆบ้างเพราะอยู่แต่บ้านแล้วมันอุดอูดเลยพี่น้องมันเบื่อแล้วนะนะออกมาข้างนอกเพิ่งได้ออกมาข้างนอกพี่น้องค่ะหลังจากที่เกี่ยวเขาแล้วกับปวดเอวนี่แหละ มากินข้าวนอกบ้าน
เอาแม่สั่งบอก
อืม
อะไรอ่ะ เหลือกแท้
อะไรเผือก โอ้โอ้
มันมันกะสิเฮียซะนี่ล่ะ
กินเผือกอืม เย็นเย็นเก๋ๆแล้วพี่น้องวันนี้เอามากินข้าวนอกบ้านกับน้องสาวหัวแตกน้องรอร่าเอาซองน้ำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ เห็นว่างามกัดได้โอ้คือเป็นหมืดมืด
อืม สวัสดีค่ะ
มาสองสาวพี่น้องวันขี่รถลอดตากตากยังก่อนใช่ไหม
ตากลมบักแห้งหนึ่งเกิดไม่ลงโทษเกิดไม่ลงคันแท่หน้าผุด
ตากลม อืม
ที่โลดน่ะ
ลมแห้งๆพี่น้องขาขี่น้องเย็นเล็กแม่บางหันน่ะอื้ออื้อมาเหมือนลมมันแห้ง สองสาวกันมันตกกันแท่หน้ามั้งครับพี่น้อง
แห้งอีหลีมันจะละลม
วันนี้มากินข้าวนะคะสองสาวอยู่ที่ครัวริมทุ่งแถวบ้านไม่รีหรอพี่น้องแถวเริงนกกระทาจังหวัดยโสธรนี่แหละเจ้าขามาสองสาวอุ้ยหัวหัว
สองสาวเราเรื่องอีอี
สองสาวเราเริงอีอีหลังจากที่พี่ขี่รถเว่มาพักกันเบื่อพี่น้องบริพาก็ออกจากบ้านหลายๆ แล้วก็เลยมาตุย มาตุย
งง
เพื่อนของสาวมาตุย อืมอันนี้ยำยำรวมมิตรเก๋ๆแล้วก็
นะ
ตำซั่ว
อร่อยอยู่นะ
ตำซั่วนะไม่ใช่ตำดีแล้วก็ข้าวอืม
ตามสัว
โอ้ยเนี่ยก็ใหญ่อะ น่าพี่น้องมาตุยเหมือนกัน
กินค่ะ
กินค่ะหิวพี่น้องหิว กินฮอดคิดถึงกันบ่อุ้ยคือฟงเขาแต่กินฮอดคิดถึงกันบ่จกขา ห่างหายกันไปโดนบ่ได้เสียบ่ได้ไปใส่ได้พี่น้อง ปวดเส้นปวดเอ็นบ่มันผู้เฒ่าเอาโลด เส้นเข่าสะโพกจนปวดเบิดตนเบิดโตปวดให้อีหลีบ่เป็นตะอยู่เด้
ก็ไปก้มก้องกอก้องกอตี้เขาให้ใส่รถเกียวแต่ของไปเกี่ยวข่าวกุ้งเงือด
เอากับบ่ล่ะเนาะใส่คนเกี่ยวนี่เลิศกว่ารถเกี่ยวนะจะบอกให้ บ่ได้ไป
มันเลิศบอบันนี่แต่ของปวดแอวนั่น
เอา ก็เลิศอยู่ ก็ได้ก็ปวดมันก็อดเอาก้มหลายพี่น้องก้มจิ้มเจจิ้มเจถึงอัน มันก็สะสมเนาะอยู่สึกก็มาปวดขึ้นปวดขึ้นมันเอ้ยนอนจังอยู่มันไปใส่กับบ่ได้
เอองง
ไปฉีดยา
สมควรตาย
อ้าวก็จะว่าให้เอี้ยอย่างนี้น่ะก็เลยวันนี้ผ่อนคลายแล้วแบบเริ่มร่างกายเริ่มปกติแล้วพี่น้องก็เลยออกจากนอกบ้านมากินข้าวมาหาน้องสาวพี่น้องขามามาตุยมากินแล้วบรรยากาศดีดีอยากให้เบิ่งบรรยากาศแต่ว่าจะมานั่งเบิ่งกินกินข้าวสักกันนี่หิวอ่ะอืมอืม
ศูนย์ หือ
มันจะไม่นั่งหัวกันที่หลังล่ะไม่ไม่ตุยเนี่ย
<laughs> เฮ็ดคือบ่เคยกินนี่เว้ย
หิวนะคนหิวใจตัวขี่รถเลาะพี่น้องไปตอดตลาดลูกสาวอันเสื้ออันนี้ขี่รถเลาะมันประมาณสี่ห้ากิโลขี่รถอ้อมบ้านมาใส่น้ำกันแท่หน้ามาหลักเลาะไหล
อืมบ่มีเวียก
บ่มีเวียกก็เลยมาจอดกินข้าวโอ้เฮียดีดีอ่ะมาพี่น้องมาตุ้ยย่ำหมดเลย
โอ๊ย
บรรยากาศดีดีร่มวือวืออยู่
กินแล้วเราไปไสต่อแหม
มากินแล้วไปเอ้ายังบ่มีแผนอยู่เด้
มันก็สิไปรออีกล่ะบ่
อยากเลาะมื้อนี้ว่า
ยามใดมันสิฮอดเรือนบ่ฮอดจักเทื่อดอก
บ่ฮอดวันนี้เมื่อเมื่อนี้ได้โอกาสได้โอกาสมีโอกาสได้ออกมามาเลาะก็เลยแบบขอแบบเต็มที่หน่อยวันนี้น่ะดุนโดนมาเถอะพี่โอ้ยอีหยังก็ตกแต่ค่ะแค่บุบรถบัดนึง
ฮะ นึกว่ากับแกล้ม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาตำซั่วอืมเน้นเปิดรถ
แซ่บแซ่บ
อืมมาแบบหล่นอืมด้วยไหม
อืม กินกินแต่น้ำนะมึงบ่จักหนาวเนาะ
ไม่ดีกับน้ำหวานนี่เป็นของคู่กันพี่น้องเผือกฟันนี่อันดับหนึ่งเลยของมะลิขาดไม่ได้ถ้าเกี่ยวเข่าเกี่ยวอย่างแล้วเบิดละบ่นะเอาใจซอยด้วยผู้ใดบ่ได้แล้วน่ะผู้แล้วล่ะก็สำบายเลยคือไม่ลีนี่สำบายบ่ให้สำบายแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้วก็ปวดแอวนอนจังอยู่ สามสี่ มื้อพุ่นลมหนาวหนาวพี่น้องลมหนาวบรรยากาศดีให้มันขึ้นเด้เนาะ
แม่น
นางตุ๋ยขาวหน่อยก็ผู้บ่าวเด้เนาะ
จี้ข้าวนำบัดจี้ข้าวจั่งค่อยเนาะแม่เนาะ
เมื่อย เน้นๆเลยแล้ว
เราก็บ่ต้องเมือเรานั่งอยู่นี่ล่ะ
นั่งถ่าผู้ชาย
หกทุ่มตีหนึ่งเราจั่งเมือ
เว้ยเด็กปานนั้นบ่
หนาวตายอยู่นี่โลด
มันจะมีคนมาอยู่บ่ บรรยากาศเลยพี่น้องไม่เคยเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งข้างหลังนี่ก็จะเป็นสระบัว นี่เป็นสระบัว สระบัว เป็นเป็นเป็นสุ่มนั่งนะพี่น้องมันก็จะมีแบบเป็นซุ้มเป็นซุ้มอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเดินให้หน้าให้หยังสินะเขาก็จะจัดแบบวิวนั่งอันแบบเป็นสุ่มนั่งสุ่มหยังแหละพี่น้อง บรรยากาศเลิศ แถวเริงนกกระทาก็จะมานั่งกันตรงนี้แหละเด็กๆวัยรุ่นอะไรประมาณนี้พี่น้องค่ะพอยังดอกมานั่งจอบถาผู้บ่าวเลิกโรงเรียนพวกผู้ดาววิไลพวกผู้บ่าวอันอันหยังก่อน
จำบ้าน
น้ำบ้านน้ำหยังเสียผู้บ่าววิไลเลิกโรงเรียนนี่สินะพี่น้องเขาก็จะมานั่งอยู่นี่นี่ เมลี่กับล่อล้ากับวางแผนกันไว้ มาจอบดูผู้ชายเลิกโรงเรียนนะเจ้าค่ะเขาก็สิมานั่งเป็นซุ่มเป็นซุ่มเลยพี่น้องนั่งหอดยามมื้อแลงสินะ
เขาก็ซื้อเบียร์มากินนำได้แม่บัดนี้
บ่
บ้านเราก็กินเหล้าขาว ขาวน้อยไม่ขาวน้อย
เอาหน่อยบ่ เว้ย
นี่มาแล้วผู้หนึ่ง
ได้บรรยากาศเด้อ
แล้วผู้หนึ่ง
จะพักพี่น้องพี่น้องพัก พี่น้องค่ะ เหยื่อมาหนึ่งแล้วค่ะ อาหารตากินข้าวแล้วเขา กินข้าวอิ่มเขาก็ต้องมีอาหารตาต่อนะเจ้าค่ะมากินข้าวปะเนี่ย หิวข้าวจนว่าสั่นลงหันซัวหอดโอ้ยก็สิกินเฮียกินซัวอันง่วยเด้อลูก
โอ้ มันล่มเนาะ
ลมพัดบ่
อืม
เน้นๆพี่น้องเน้นๆกินทอดคิดถึงกันไหมเจ้าค่ะไม่ได้ห่างหายไปไหนเด้อยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเกือบบ่รอดอะ แอลเคส
แอลลานปัดบ่แม่
แอลมันปา
ไปเกี่ยวท่าใดมันคือสิเข้าคักเด้งหยังงอนแท้
บ่แม่นคือไข่ไม่เอาพี่น้องผมขอแล้วกัน แล้วก็จะบ่งจากปาก
ผู้อื่นเขาเกี่ยวเขาคือจั่งบ่เป็นหยังบัดเจ้าของเกี่ยวคือเป็นตาตายแท้ แบบมันบ่ได้เฮ็ดโดน
บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่นคือไม่ได้เนี่ย เคยเอ็นเอ็นเอ็นเข่าสะโพกเอ็นเข่าหยังมันเอ็นหลุดนะพี่น้องเคยเคยมันหลุดแบบมันก็เป็นมาตลอดเลยแบบ อันตอนตอนเกี่ยวน่ะบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องปวดอยู่หั่นกะบ่ได้อิหยังหลายก็กินยาก็เซา บัดนี้ตอนเกี่ยวข้าวแล้วสีข้าวแล้วนี่ล่ะพี่น้อง มันแค่ว่ามันสะสมนะมันมันมันล้าสะสม เข้ามาเข้าบัดที่แรกเข้าเข้าเข้าไหล่ เข้าไหล่แล้วบัดแล่นลงมามันสะโพกจ่องอยู่นี่บัดนี้จ่อง
มาแล่นลงมาไกลแท้
จาก แล่นคือปอบนี่เข้าหม้องหั้นตำหม้องนี่เส้นก็ได้
เหงือด
จ่องอยู่หม้องสะโพกอยู่หม้องอันก้นกบนี่พี่น้องเป็นขอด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 จนว่าตึง จนว่าตึงขาพี่น้องขาขาจนว่าตึงเข่งอึ้งตึง กินยาแล้วก็บ่แล้วไปหาหมอฉีดยาแล้วก็บ่แล้ว เด่นโทษน้ำหมอวีวีมานวดเน้นๆเลย จังว่าไข้ขึ้น
บ่นวดเน้นสิได้เบิ่งสันมันแหน่อีวีวีนะ
ห้วยตามตึงๆเด้อหมอวีวีนั่นมึงปวดบังใดว่ามาเพิ่นว่า
เป็นตาย้านกะด้อ ทุบว่าซั้น
โอ้ย
กระดูกจนร้าว
ห้องตายว่ามึงอย่าปากเพิ่นว่ามึงอยากเศร้าบ่เพิ่นว่าหมอวีวีว่าก็ไข้แน่ขึ้นย้อนเพิ่นล่ะพี่น้องขา ก็เลยเด็กไข้แน่ก็เลยเด็กออกจากบ้านนะคะวันนี้หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาสี่ห้าวันนอนจมอยู่จะแซ่บบ่ลูก
แซ่บ บักส้มแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
กินได้ฮอดแทนข้าว
อีหลีบ่โอ้ย
อืม มื้อแลงบ่ต้องห่วง ปั๊ว
โอ้ย
อร่อย ก็มักเนาะ
ผิวดีด้วยนะมีวิตามินซี
ใช่
เอาคือบ่เน้นนี่
อิ่มน่ะ
เอาอย่าสิว่าเถอะ
สั่งมาหลายหลายติ
สิบ่ได้เทลงลงให้ปลากินพุ่นบ่
อ่า เราก็ทำบุญไปนำเดะล่ะแม่
เอาคือสิเว้าดีแต่เฮาก็สิได้บุญกุศลเด้เนาะ
เออแต่ว่าปลา แต่ว่าปลามันกินบักพริกบ่ได้เด้อบัดมันเผ็ด
มันสิเผ็ดบ่
มันไห้
เอาเฮาก็จะบ่ได้เอาน้ำให้มันกินน้ำบ่
แม่น
เว้าดีเนาะนี่
<laughs>
เน้นๆบักกอกบาดนึง
ได้น้ำปั่นก็เหม็นอ้าปากเราก็หยอดลงปากมันน้ำหวาน
เผ็ดเผ็ดบ่
เออ
นะพี่น้องเป็นมันเลิศเด้อ
ปากมันสิพะงาบ ๆ ๆ
อืม อืมเลิศ หิวเลยพี่น้องหิวตัดน้ำเบิดสองแก้วทั้งน้ำเปล่าน้ำอันนี้กินว่าแต่น้ำหวานนี่มากครับ น้ำไม่ได้ก็กินฉันว่าเป็นน้ำหวานเนี่ย
มันเลิศเนาะ กินแล้วก็เหี่ยวดู๋ดู๋บาด
อืม
สูด
เราห้องเรื่องบรรยากาศที่ดีร่มแห้งๆพี่น้องตอนร่มแห้งต้องไง มันโดนเธอออกจากบ้านพี่น้องเขาก็เลยออกเนี่ย มารับร่มบรรยากาศข้างนอกบ้าง บ้างนั่นจะอยู่จะบ้านแล้วมันเบื่อ มันเหงาอยู่ผู้เดียวก็ได้ แล้วก็มัน ที่แรกนั่นตั้งใจว่าจะมาให้ล่อล่านี่ตัดผมให้
น้ำตาลสกินเฮ็ดให้นะคะรอบนี้
ว่าจะมาตัดผมคืน บ้านนี้นั่งกับบ้านก็เลยพากันว่าหิวเข่าวออกมากินข้าวซะก่อนจะเอื้อยจะกลับไปตัดเพิ่นว่าอ๋อฟงอีกแล้ว ก็เลยว่าโอเคก็เลยว่า เดี๋ยวอ่านคลิปต่อไป จะให้ไปดู เมลี่ตัดมันล่อลาตัดผมเห็นเมลี่จะสวยหรือว่าจะสั่นแบบหรือแบบแบบจะตัดทรงแบบก่อน
ทรงแบบว่าจั่งใดล่ะรึ แบบกระโปรงงมแบบอันซี้นะ
โอ้ยอยากว่าถอ
เอ้า ผู้ใดอยากเห็นเมลี่ตัดผมทรงนั้นกดหนึ่งไว้เลยจ้า
เอาอย่าให้ว่าเพิ่นบ่กดดอกเนาะพี่น้องคะก็สิตัดขึ้นอันขึ้นจังน้อยก็สิขึ้นอัน สาวอันสาวประถมสาวมัธยมมต้นมปลายเลยพี่น้องบ่ว่าจีเออก็กินหน่อยๆหน่อยๆมากเลยพี่น้องค่ะทรงพี่กินนี่
จินตหราบ่แม่ ทรงประจำเนาะ
ทรงประจำเดี๋ยวนี้มันมันเริ่มยาวแล้วมันเครื่องมันมันมันแบนออกนะมันก็เริ่มห่วยเรียกว่าสิไว้ยาวก็สิ คืออยากตัดแท้นอเพิ่นว่า โอ้ยเผ็ดอยู่เด้อเผ็ดแต่มะฮุงหรือเผ็ดหยังกินตอนก็ได้กินเบิดบ่เบิดพี่น้องอยู่
สั่งมาหลายปูด
ว่าความหิวเนาะ
ศูนย์ค่ะก็สั่งมาอย่างกระดกกระเดือ
กินมันเบิดกินบ่เบิดเกินผู้ชายไปกินซอย
เอออาสัน เธอมานี่
เอา
เอมิลี่จะเลี้ยง
ไว้เป็นแม่บาง ขาวน้อยได้ยิบ่ อะไรพี่น้องเดี๋ยว หลังจากคลิปนี้แล้วคลิปต่ออันคลิปคลิปหน้าเมลี่จะพาไปดู ทรงผมเมลี่ จะเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตัดเลยพี่น้องเมลี่จะถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนตัดให้ดูเลยแล้วก็ ว่ามันจะสวยหรือแบ๊วหรือว่าเด็กอ่อนวัยเยาว์ลง ฮัลโหลพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเมลี่ขอตัวกินข้าวรับลมชมวิวกับน้องสาวก่อนนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะเจ้าค่ะเอาล่ะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าว่าทรงผมเมรี่จะเป็นยังไงนะเจ้าค่ะฝากกินหน่อยคิดถึงกันนะเด้อพี่น้องค่ะไปละซัมนี่สวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย